สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ไทญ้อไม่มีอะไรจะมากินหรือจะมาอะไรแต่ว่าไทญ้อจะมาขอขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ไทญ้อนะคะ ที่ได้มาถึงวันนี้ ได้เดินมาถึงพันซับก็ถือว่าก้าวข้ามไปอีกก้าวหนึ่ง แต่ว่าหนทางเรายังอีกยาวไกลนะพี่น้อง เท่ากับว่าถ้าเปรียบก็เหมือนเราเพิ่งจะลงแปลงผักขุดแปลงผักเตรียมปลูกนะคะ พี่น้องเอ่อทุกคนมีความหวัง มีความพยายามไปข้างหน้า อย่าท้อ แล้วก็วันนี้ไทญ้อต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆ ที่เพื่อนๆให้คอยคอยให้ความสนับสนุน แล้วก็ให้กำลังใจมาตลอด แล้วก็ไทญ้อขอขอบคุณอีกครั้งที่ แล้วก็ขอโทษเพื่อนๆ ถ้าเกิดไทญ้อไปช้านะคะ เพราะว่างานมันเยอะบางทีอ่ะเราต้องเอางานก่อน แล้วก็งานมันต้องมาก่อน แล้วเราก็ต้องไม่มีเวลา เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งใจน้อยนะคะ เพิ่งแต่ถ้าคนไหนที่เราไม่ไหวออกไปไทญ้อก็ไม่ว่าอะไรค่ะ แต่ว่าคือไทญ้อจะกลับไปกลับไปหาทุกคน แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆน้องๆ หรือป้าๆอาๆนะคะที่มาติดตามมาคอยให้กำลังใจทั้งๆที่ไทญ้อเนี่ยนะคะทำอะไรก็ยังไม่เป็นคลิปลงไปก็ไม่ได้สมบูรณ์ แต่ด้วยความที่บางทีคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆก็อยากจะลงให้เข้าเพื่อนๆเข้ามาทักเข้ามาติชมอะไรก็ได้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะให้คอยเป็นกำลังใจให้การสนับสนุนกันต่อไปนะคะ คือกำลังใจ ถึงเราไม่ใช่เป็นญาติพี่น้องจริงๆ ก็เหมือนญาติ บางวันตื่นมาก็ต้องรีบเปิดดูโทรศัพท์ว่าเออเพื่อนคนไหนจะมาคอมเมนต์เพื่อนคนไหนจะมาทัก บางทีอยากตอบ อยากเข้าไปตอบ แต่ด้วยเรื่องหน้าที่การงานเช้าก็ต้องออกมาทำงาน มาทำงานเสร็จเราก็ต้องเคลียร์งาน ไม่มีเวลาไปตอบเพื่อนๆทุกคน ก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งสำหรับกำลังใจไทญ้อดีใจมาก คือชีวิตคนเราถ้าอยู่ก็เหมือนกบในกะลา ในเมื่อเราเปิดโลกกว้าง เราจะเห็นทุกมุมของโลก ไปเห็นเพื่อนๆพี่ๆเอ่อที่ไปอยู่เมืองนอก หรือว่าอยู่ในต่างจังหวัดที่เราไม่เคยเห็นที่เราไม่เคยไป เราก็ได้เห็นแล้วก็ได้เรียนรู้ แม้กระทั่งอาหารการกินที่เที่ยวที่สวยงาม เราไม่ได้ไปก็เหมือนเราได้ไปที่พี่ๆน้องๆได้แชร์ลงมาไทญ้อมีความสุขที่ได้ดู แล้วก็ได้พูดคุยได้หยอกล้อกัน เราก็เหมือนครอบครัว ที่เหมือนกับว่าถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนคือเราเคยสร้างบุญมาร่วมกัน ถึงได้มาเจอมาเจอกันได้ทักทายได้พูดได้คุย มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก ในหัวคิดไทญ้อไม่เคยคิดจะเปิดช่อง YouTube มีแต่ดูดูคนอื่นแล้วก็ไปคอมเมนต์คอมเมนต์เออมันก็สนุกดีนะ ทั้งทั้งที่ทำอะไรไม่เป็น พูดตรงๆทำไม่เป็นจริงๆ เรื่องโซเชียลแม้กระทั่งเปิด Facebook หรืออะไรทุกอย่าง วิ่งหาเจ้านาย เจ้านายก็แสนประเสริฐจริงๆ พี่น้องเอ้ย เกิดมาถือว่ามีบุญมากๆ เจ้านายก็วิ่งไปหาและทำให้ทุกอย่าง ถามอะไรก็ทำให้ทุกอย่าง แต่บางครั้งเราก็ต้องเกรงใจเขา ไม่ใช่อะไรก็วิ่งหาวิ่งหาไทญ้อภูมิใจจะเล่าให้ฟัง คือการเปิดช่องเนี่ย เปิดเอง พี่น้อง ใครจะขำก็ได้นะ จะขำไทญ้อก็ได้ เพราะว่าไทญ้อไม่เป็นอะไรจริงๆ ปกคลิปก็ทำยังไม่เป็น ลิงก์ก็ยังวางไม่เป็น เพลย์ลิสต์ก็ยังทำไม่ได้ แต่คนเรามันไม่อยู่นิ่ง มันจะต้องเดินก้าวไปตลอด ค่อยๆพัฒนา ไปช้าๆ ให้ถึงจุดหมาย ไม่ถึงไม่เป็นไรไทญ้อถือว่าไทญ้อได้ประสบการณ์ ได้มีเพื่อน ได้เจอพี่ป้าน้าอา ได้พูดได้คุย ได้ทักได้ทาย ได้ไปเที่ยว มันสนุกดี มันเป็นอะไรที่แบบโลกใบนี้มันสวยงามเหลือเกิน สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือฝาก ช่องน้อยๆ อันนี้ไว้ไว้ในอ้อมใจเพื่อนๆ แล้วก็ขอขอบคุณ ผู้มีพระคุณ แต่ไทญ้อก็เอ่ยไม่ได้ ที่ช่วยมาเติมพลัง เติมให้ไทญ้อได้มาถึงพันซับ หวังว่าเราจะเจอกันในไลฟ์สด แต่ต้องไปศึกษาก่อนนะคะ เพื่อนๆ รับรองมาช่องนี้สนุกแน่ สนุกจริงๆ คอยดู สวัสดีค่ะทุกท่าน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ